สวัสดีด้วยนะครับ วันนี้ก็ จะมาดู รุ่นนะฮะ เหรียญเสมารุ่นรวยชนะจน 99 นะครับ นะครับ รุ่นนี้ก็ใช้ระยะเวลาการสร้าง นานพอสมควรนะครับ ก็อันนี้เป็นชุดกรรมการนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะมาแกะแล้วรีวิวให้ดูนะครับ เริ่มแรกรุ่นแรกนะครับ นะครับขออนุญาตแกะสักครู่นะ เดี๋ยวแกะ อาจจะตัดดีกว่าครับตัดแล้วก็จะมารีวิวนะครับ นี่นะครับรุ่น เหรียญเสมารวยชนะจนเนื้อแรกจะเป็นเนื้อกะไหลทองนะครับ นี่นะครับด้านหลังนะครับ เป็นไก่คู่นะฮะ นะครับเหรียญเสมารวยชนะจน 999 นะครับ นะครับอันนี้ ก็ถือว่าสวยนะครับงาน อย่างนี้เหมือนรุ่นอายุวัฒนะนะครับของหลวงพ่อรวยนะครับ เหรียญ2นะครับ เป็นเนื้อกะไหลเงินนะครับ กะไหลเงินลงยาลายธงชาตินะครับ สวยนะครับโอ้ขออภัยครับ <laughs> นี่นะครับ เป็นเหรียญไม่ใหญ่มากนะครับเหรียญพิมพ์เสมานี้ไม่ใหญ่มากนะครับ ด้านหลังนะฮะเหมือนเดิมนะครับไก่คู่นะฮะอันนี้รายการที่ 8.3 นะครับกระไหลเงินลงยานะฮะ เหรียญที่3นะครับ ปีกเครื่องบินนะครับนะฮะปีกเครื่องบินลงยาลายธงชาตินะครับ นี่นะครับนี่ข้างหลังเป็นไก่คู่ นะครับแบบนี้นะครับไก่คู่แบบนี้เลยนะครับ รายการที่ 8.1 นะครับ สวยนะครับรุ่นนี้สวยอยู่นะครับอันนี้เป็นชุดกรรมการนะครับ เดี๋ยวรุ่นเนื้อเราจะมารีวิววันหลังครับ เหรียญที่4นะครับ นี่นะเป็นกระไหลนาคนะครับ ลงยาลายธงชาติ นะครับนี่ครับรายการที่ 8.2 มีความสวยงามนะครับ ถือว่าสวยงามนะครับ ก็สี่เหรียญนี้นะครับนี่มีกระไหลทองนะครับกระไหลเงินนะปีกเครื่องบิน กระไหลนาคนะครับ หนึ่งชุดมีสี่เหรียญนะครับชุดกรรมการนะครับ สวยนะครับหน้ากล่องก็จะเป็นอย่างนี้นะครับชุดกรรมการนะฮะ นี่นะครับ สวยงามครับ สวยงามนะครับรุ่นนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมีคลิปรุ่นเนื้อต่อนะครับ นะครับนี่ดูหน้าคมๆไปก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปรุ่นเนื้อผมจะตัดแยกมานะครับ นี่ ดูชมไปก่อนนะครับ สวยงามนะครับเดี๋ยว คลิปรุ่นเนื้อเราค่อยมาทีหลังครับ ก็วันนี้ก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับสวัสดีครับ